นี่คือเคสคอมพิวเตอร์ราคาเพียงแค่ประมาณ 1,500 บาทเท่านั้นครับ ตรงนี้สามารถติดพัดลมได้ ด้านหน้าแถมมาให้แล้ว ถ้าเกิดคุณต้องการติดพัดลมเพิ่ม ด้านบนก็ทำได้ CPU Cooler ตัวนี้สูง 155 มิลลิเมตรซึ่งบอกได้เลยว่า พอดิบพอดีเป๊ะ พื้นที่ถามว่าเยอะไหม เยอะกว่าที่คาด ถือว่าเคสราคาขนาดนี้แต่ว่ามีช่องลอดเก็บสายได้ ขนาดนี้ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมารีวิวเคส 1 รุ่นที่ต้องบอกว่าเห็นแล้วตกใจในเรื่องของราคามากนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ รวมไปถึงพัดลมที่แถมมาให้เนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับกับ GALAX Revolution-05 อันนี้คือชื่อรุ่นเลยนะเพื่อนๆไป search ดูได้ ราคาที่ผมหาดูเนี่ยมันก็จะสวิงเล็กน้อยแล้วแต่ร้านบางร้านก็มีจัดโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยประมาณ 1,500 บาท เฉพาะตัวเคสและพัดลม 4 ตัวที่เป็น RGB สังเกตครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมประกอบให้ดูทั้งเซต ซึ่งตัวนี้เป็น Intel Gen 12 ด้วย i5 12600K พร้อมกับการ์ดจอ GALAX 3060 เป็นไงครับ ดูเต็มดูแน่น ถึงแม้จะเป็นเคสราคาไม่แพงแต่ก็ทำให้เครื่องดูสวยขึ้นได้ ทุกอย่างถูกจัดวางองค์ประกอบไว้ได้ค่อนข้างลงตัวเลยสำหรับเคสตัวนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ครับ เรามาดูว่าเคสราคาแค่ 1,500 เนี่ยมันสามารถติดตั้งอุปกรณ์อะไรยังไงได้บ้างครับ ตอนนี้เราปิดเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เราเอาฝา temper มาติดให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะเห็นขุ่นๆหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ได้ลอกตัวพลาสติกออกนะ มันแปะเอาไว้อยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนนะ ก็คือมี temper glass ให้ด้วย เป็นยังไง ราคา 1,500 แต่คุณได้ทั้ง temper glass ได้ทั้งพัดลม RGB 4 ตัว แล้ว temper glass เขาเนี่ยเป็นแบบเต็มบานนะ ไม่มีขอบนะ นี่ครับ ก็ถือว่าหนาทีเดียวนะ พอเราปิดลงไปเนี่ยมันก็จะพอดีกับตัวการ์ดจอเลยนะครับ แต่เนี้ยผมบอกไว้อย่างหนึ่งแล้วกัน ถ้าคุณติด temper glass แล้วปิดทึบแบบนี้แล้วก็ตั้งการ์ดจอเป็นแนวตั้งแบบนี้ ส่วนตัวผมไม่อยากแนะนำเพราะว่ามันจะร้อน คือถ้าเกิดเป็นการ์ดจอรุ่นเล็กๆ อาจจะได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสความร้อนมาก เพราะว่าตัว temper เนี่ยมันเกือบจะแนบติดกับตัวพัดลมแล้ว เพราะฉะนั้นลมเย็นที่จะเข้าไประบายความร้อนให้การ์ดจอมันจะค่อนข้างอั้นนะฮะ อันนี้เป็นข้อแนะนำส่วนหนึ่งแล้วกัน แล้วก็หลายคนอาจจะแบบว่างั้นผมเปิดฝาไปเลย ถามว่าโอเค อันนั้นแน่นอนว่าลมเย็นเข้าเต็มๆ แต่สิ่งที่คุณต้องระวังคืออะไรรู้ไหม ระวังจะมีสายหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดอุบัติเหตุแล้วมันไปโดนพัดลมหักแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันเนี้ย ถ้าเราตั้งไว้แล้วแบบเกิดเผลอหรือเอาอะไรไปเกี่ยวกับตัวพัดลมนะครับ ระหว่างการใช้งานนะมันค่อนข้างอันตราย โดยเฉพาะถ้าคุณวางไว้ใต้โต๊ะเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงเลยทีเดียว ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าคุณไม่ทำฝา temper ใหม่ แล้วก็เจาะช่องระบายอากาศ แล้วก็ทำเป็น fan grille อะไรแบบเนี้ย ก็ไม่อยากให้ติดเป็นแนวตั้งเท่าไหร่ ที่ผมติดแบบนี้ให้ดูเนี่ย เพราะว่าผมอยากจะโชว์ให้เห็นว่าเคสตัวนี้มันสามารถติดตั้งแนวตั้งได้ แต่ไม่ได้แถม riser card ให้นะครับ riser card เราเอาส่วนตัวมาติดตั้งใช้ต่างหากนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของภาพรวมคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดว่าสามารถติดตั้งอุปกรณ์อะไรยังไงได้บ้าง เริ่มจากที่ด้านหน้าก่อนดีกว่านะฮะ เรื่องของดีไซน์เลย ปึ๊บ เดี๋ยวเราเอา temper ออกก่อน หน้าเคสจะเป็นลักษณะ ตะแกรงแบบเจาะรูเป็น mesh นะครับ เป็นตะข่ายแบบนี้เพื่อให้ flow ลมดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้านบนจะสกรีน เป็นแบรนด์ GALAX นั่นเองนะครับ ก็ ดีไซน์แบบดูเรียบง่ายไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเน้นในเรื่องของการใช้งานเป็นหลัก พร้อมกับพัดลม RGB ด้านหน้า 3 ตัว ด้านหลัง 1 ตัว เป็นแบบ RGB นะฮะ แต่ไม่สามารถใช้งานร่วมกับ Mainboard Sink ได้ เนื่องจากว่ามันคือไฟ RGB ไม่ใช่ ARGB นะครับ ปรับอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ มันจะเป็นลักษณะ rainbow ที่เราเห็นตอนต้นคลิปนะครับเรามาดูด้านในส่วนของการติดตั้งอุปกรณ์อีกทีนะครับ ก็เริ่มจากตัว motherboard แล้วกัน บอร์ดรองรับใหญ่สุดคือ ATX นะครับ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเป็น ATX เป็น ASRock Z690 Phantom Gaming 4 นะครับ ก็เป็น ATX มันจะพอดีมาก ๆ เลย ด้านบน จนชนขอบด้านล่าง แต่พื้นที่ด้านบนจะเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้สามารถติดพัดลมได้ ด้านหน้าแถมมาให้แล้ว ถ้าเกิดคุณต้องการติดพัดลมเพิ่ม ด้านบนก็ทำได้ สามารถติดได้ 140มิลลิเมตรได้เลยนะ 2 ตัว แล้วก็เรื่องของการติดตั้งหม้อน้ำเนี่ย ตามสเปคผมเข้าไปดูที่เว็บไซต์ เขาไม่ได้พูดถึงการ support radiator แต่ผมดูพื้นที่แล้ว น่าจะใส่หม้อน้ำได้ ทั้ง 2 ตอนและ 3 ตอน อย่างด้านบนเนี่ยพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะ มันเป็นเคสที่ ด้านบนเนี่ยมีพื้นที่เหลืออีกนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าชนแล้วก็บอร์ดติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย มันจะมีพื้นที่เหลือ เพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าน่าจะติดตั้งหม้อน้ำได้อีก 2 ตอน ด้านหน้าก็ติดตั้งได้ เพราะว่าเขามีช่อง เรียกว่าบากช่องเอาไว้แล้ว เพื่อสำหรับหม้อน้ำ3ตอนนะ หรือว่าใครใช้ 2 ตอนก็เพียงพอแล้วก็ 2 ตอนก็ติดตั้งได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น 3 ตอนใหญ่สุดเนี่ยคือ 360มิลลิเมตร ก็คุณก็รื้อชุดพัดลมเก่าออกชุดหน้า แล้วก็ใส่ชุดหม้อน้ำ เป็นชุดน้ำปิดลงไปแทนนะฮะ แต่เนี้ยเราติดตั้งชุด CPU Cooler เป็นแบบชุดลม ตัวนี้เป็น DEEPCOOL นะฮะ ตัวใหม่เลย AK 400 เป็นแบบ 1 Tower CPU Cooler ตัวนี้สูง 155มิลลิเมตรซึ่ง บอกได้เลยว่า พอดิบพอดีเป๊ะ เราเบี่ยงให้ดู คือผมคิดว่าเคสตัวนี้น่าจะรองรับเอียงๆนิดๆนะ ในส่วนของ CPU Cooler ตัวนี้ 155 มิลอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตอนนี้มันค่อนข้างปริ่มเลยเห็นปะ ผมคิดว่าเคสนี้รองรับไซส์ใหญ่สุดได้ที่ 155มิลลิเมตรนี่แหละ ในสเปคผมไปดูแล้วมันไม่ได้แจ้งว่ารับได้เท่าไหร่ แจ้งแค่ในส่วนของกราฟิกการ์ดนี่กราฟิกการ์ดเนี่ย รองรับได้อยู่ที่ 330มิลลิเมตร เพราะฉะนั้น CPU Cooler ก็เป็นส่วนสำคัญนะ ถ้าเกิดใครใช้เนี่ยกลัวว่าเอ้ยมันจะใหญ่ไปหรือเปล่า ผมคิดว่าถ้า 160มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยอาจจะติด 165 ผมว่าติดแน่นอน ถ้าเอาชัวร์ๆเลยให้เหมือนกับตัวนี้ คือแค่นี้ก็ปริ่มมากแล้ว 155 มิล ก็อันนี้คือสิ่งที่ต้องดูเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครแบบใช้ชุดเล็กๆ CPU ตัว i3 อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แรงมากใช้ sink เดิมๆก็ได้นะครับ ส่วนของการติดตั้งพัดลมเพิ่มเติม ด้านล่างตรงนี้ สามารถติดได้อีกอย่างละ 1 ตัวนะ 120มิลลิเมตร ถือว่า ถ้าคุณติดทุกอย่างครบเนี่ย มันจะแน่นมากๆเลย แต่ flow การระบายอากาศก็ดีเช่นกัน ก็คือถ้าคุณติดตั้งการ์ดแนวนอนเนี่ย แล้วก็ติด 2 ตัวตรงนี้ก็น่าจะโอเคครับ เพราะว่าช่วยระบายอากาศเรื่องของการ์ดจอได้ด้วย ประมาณนี้นะ power supply ก็เป็นแบบมาตรฐาน สามารถ ใช้งานแบบไซส์ปกติได้ มาว่ากันที่ front panel ด้านบนกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ ปุ่ม power 1 ปุ่ม reset 1 แล้วก็ USB 2.0 นะครับ มี 2 พอร์ต หูฟัง ไมค์และ USB 3.0 อีก 1 พอร์ตครับ แล้วก็เรามาดูพื้นที่เก็บสายแล้วกันที่ด้านหลัง นะครับปั๊บอ่ะฝาหลัง นี่คือฝาหลังของเขานะฮะ ก็จะไม่ได้ตีโป่งอะไรเลยเรียบๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นจะต้องเก็บสายดีๆหน่อยนะครับ หมุนให้ดู วืบนี่ ตามแบบฉบับของผมแหละ มาไม่มีการเก็บสายใดๆทั้งสิ้นนะอันเนี้ย คือผมก็เสียบยัดยัดยัดลงไป คือข้อดีของการใช้ชุดลมคือสายมันไม่ ลุงลัง มันไม่ได้มีสายอะไรที่จะต้องมาเก็บด้านหลังอีก ถ้าเกิดเป็นชุดน้ำปิดเนี่ยอาจจะต้องมีไฟ RGB อะไรที่มันมาต่อผ่านทับอะไรอย่างนี้ แต่เนี้ยเป็นชุดลมใส่แค่ เขาเรียกว่าติดตั้งพัดลมลงบอร์ดแค่นั้นก็จบนะครับ มันไม่ต้องอ้อมสายอะไรมา เพราะฉะนั้นสายตรงนี้จะมีแค่พวกสาย 24 พินสายการ์ดจอที่จะต้องมาอ้อมมาซ่อนไว้ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ พื้นที่ถามว่าเยอะไหม เยอะกว่าที่คาด เพราะว่าเนี่ยดูช่อง ตรงเนี้ย ถือว่าเหลือนะ ผมเอานิ้วอ่ะใส่เข้าไปได้เนี่ยเหลือเลยอ่ะ เนี่ย เลาะเก็บ ถือว่าเคสราคาขนาดนี้แต่ว่ามีช่องลอดเก็บสายได้ ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ มาว่ากันเรื่องของการติดตั้ง storage หรือว่า hard disk จริงๆ ด้านล่างตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ผมเลยเอาออก ที่เป็น power นะครับ มันจะมี rack อันนี้ให้นี่ ก็จะมี rack hard disk เห็นไหม hard disk หรือ SSD หมายความว่าด้านบนนะตรงนี้สามารถติด SSD 2.5 หรือว่า hard disk 3.5 ก็ได้นะครับ นี่มันจะไปอยู่ตรงนี้ ชุดนี้ติด hard disk ได้สูงสุด 2 ตัวเป็นขนาด 3.5 นะครับ หรือว่าเป็น 2.5 1 ตัว 3.5 1 ตัวก็ได้เช่นกัน และถ้าคุณมี SSD 2.5 เพิ่ม สามารถติดได้อีก 1 2 3 ตัว หมายความว่า SSD 2.5 ถ้าติดตั้งรวมกับ rack ตัวนี้นะ สูงสุดคือ 4 ตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่ Hard Disk 3.5 สูงสุดคือ 2 ตัวเท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้นะ ถ้าเกิดใครแบบใช้ทำงานทั่วๆไปเนี่ย ไม่ได้ถึงขนาดเซิร์ฟเวอร์นะ 2 ตัวเนี่ยก็เหลือแล้วนะ จัดแบบ8เทราไบต์10เทราไบต์ไปเลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องใช้ฮาร์ดดิสก์หลายลูกนะครับ อ่ะ ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดต้องบอกว่าเป็นเคสที่ ราคา 1,500 แต่ออปชันการใช้งานเนี่ย ครบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งชุดลม ชุดหม้อน้ำการ์ดจอหรือว่าจะเป็นเรื่องของ Storage ต่างๆเนี่ย มีครบและเยอะกว่าที่คิดด้วยนะครับ พร้อมกับพัดลมไฟ RGB 4 ตัวที่แถมมาให้แล้วนะครับ จบไปแล้วนะฮะกับเคสจากแบรนด์ GALAX นะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักในเรื่องของการ์ดจอนั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจเคสราคาไม่แพงแบบนี้แล้วก็มีพัดลมให้ 4 ตัวพร้อมไฟ RGB เนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีทีเดียว สามารถตั้งการ์ดจอแนวตั้งแบบนี้ได้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท ARC นะครับผู้นำเข้าสินค้าแบรนด์ GALAX ที่ส่งตัวนี้มาให้เราได้รีวิวนะฮะใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ชี้เป้าลิงก์แล้วกันเราไม่ได้จำหน่ายนะครับ เราจะแปะลิงก์ร้านที่มีจำหน่ายเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอครับสำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ